สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ราชบริการนุกชอ วันนี้เจอกันอีกครั้งกับวิชาเคมี เคมี เคมี แน่นอนว่าระดับพี่ม.5 แล้วเนี่ย จะพลาดเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากความสัมพันธ์ของปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศ วันนี้เลยจะมีการทดลองนิดหน่อยให้สมกับที่เรียนมา ก่อนอื่นเนี่ยจะทำการทดลองต้องมีอุปกรณ์ ไหนอุปกรณ์
อุปกรณ์เยอะแยะ
หลังจากที่น้ำอุ่นเราจะมาผสมส่วนผสม น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า ผสมกันในอัตราส่วน 1 ต่อ 2 จากนั้นคนให้เข้ากัน การทดลองครั้งที่ 1 น้ำร้อน นำปากขวดจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานที่เตรียมไว้ จากนั้นนำขวดใส่ลงไปในน้ำอุ่น จะเห็นได้ว่ามีฟิล์มบางๆขึ้นมา ลองครั้งที่ 2 น้ำเย็น นำปากขวดจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานที่เตรียมไว้ จากนั้นนำขวดใส่ลงไปในน้ำเย็น จะเห็นได้ว่ามีฟิล์มบางๆ ค่อยๆ หดตัวเข้าไปในขวดเรื่อยๆ จากการทดลองครั้งที่ 1 จะเห็นได้ว่าเมื่อขวดอยู่ในน้ำอุ่นจะเกิดฟิล์มขึ้นมา และจากการทดลองครั้งที่ 2 จะเห็นได้ว่าฟิล์มเนี่ยจะหดตัวลงเข้าไปในขวดเรื่อยๆ เมื่อเจอเข้ากับน้ำเย็น ดังนั้นจากการทดลองจะสรุปได้ว่า ปริมาตรจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิต่ำ ปริมาตรก็จะลดลง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาตรก็จะมากขึ้นตามไปด้วย หลังจากทำการทดลองเสร็จนำอุปกรณ์มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ การทดลองก็จบเป็นที่เรียบร้อย